บันไดต้นทางของปราสาทพนมรุ้งก่อด้วยศิลาแลงเป็นชั้นๆสามชุด ปูเป็นทางเดินที่เชื่อมกับชาลารูปกากบาท โดยตรงกลางสูงกว่าปีกสองข้างเล็กน้อย สันนิษฐานว่าอาจเคยเป็นฐานพลับพลาหรือซุ้มโคปุระชั้นนอกด่านแรกของปราสาท ลักษณะน่าจะเป็นอาคารโถง สร้างด้วยไม้มุงกระเบื้อง รูปทรงคล้ายกับซุ้มประตูระเบียงคดทางทิศตะวันออกทางเข้าด่านสุดท้าย ซึ่งก็คือโคปุระชั้นใน แล้วทอดระดับลงสู่ทางดำเนิน เชื่อมไปยังสะพานนาคราชชั้นที่หนึ่ง ทางดำเนินปูด้วยศิลาแลงขอบเป็นหินทราย ขนาบด้วยเสานางเรียง ทำจากหินทรายแกะสลักยอดคล้ายดอกบัวตูม ตั้งเรียงรายเว้นระยะตรงกันทั้งสองฝั่ง ตลอดเส้นทางดำเนินจำนวน เจ็ดสิบ ต้นกรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย